โลกออนไลน์เผยภาพลิซ่า blackpink นั่งข้างเศรษฐีหนุ่มชาวฝรั่งเศส กลายมาเป็นประเด็นร้อนก่อนหน้านี้ เมื่อมีข่าวว่านักร้องสาวสุดฮอตลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือว่าลิซ่า blackpink กำลังเดทกับเฟรเดริกอาร์โนเศรษฐีหนุ่มชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบแปด ปี แต่หลังจากมีข่าวเกิดขึ้น ทางต้นสังกัดของลิซ่าอย่าง วาย จี Entertainment ก็ให้คำตอบแบบสั้นๆว่าไม่สามารถยืนยันการเดทของลิซ่าได้ แต่ล่าสุดเพจทีวีไทยเล่นใหญ่ไปไหน ได้โพสต์ภาพที่อ้างอิงว่าเป็นลิซ่ากับเฟรเดริกนั่งอยู่ด้วยกันใน private suite แห่งหนึ่ง พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า เกคะ ไม่ลงไม่ลือ ไม่ต้องสืบแล้วมั้งคำว่าไม่สามารถยืนยันการเดทของลิซ่าได้ ให้ภาพมันฟ้องค่ะ ก็ไม่มีงานนะพ่อหนุ่มเฟรเดริกอาร์โนแล้วไปอยู่ด้วยกันได้ไงนะ ต้นทางโพสต์ว่าเป็นภาพถ่ายล่าสุดวันนี้เลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ คบกันแต่งงานไปเลยนะ หนูรักใครมัมหมีก็พร้อมสนับสนุนค่ะ เธอมันเลิศ แฮชแท็ก lisa blackpink อีกทั้งยังเขียนข้อความเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่าความชัดเจนนี่คือเมเนก็อยู่ด้วย กาดก็อยู่ด้วยเด้อค่ะ รู้ทุกอย่างค่ายก็ต้องรู้ แต่ค่ายให้เป็นเรื่องส่วนตัว คือดีแล้วค่ะทำถูกต้องแล้ว และทรัพย์สินของตระกูลเขาคือ มากกว่าอีลอนมัสก์และมากกว่ารายได้ประเทศไทย สอง ปีอีกแก ซื้อประเทศได้เลย มาช่วยซื้ออีพวกสวออกไปทีค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ